ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แต่บริเวณ อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวก็จะขับรถพาดูบรรยากาศอำเภอหัวไทรในปี 2569 ให้ได้รับชมนะครับนี่ครับ ก็ตอนนี้บรรยากาศฝนไม่ตกนะครับ มีแดดนิดหน่อยนะครับข้างนอก ก็รับชมแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชให้ได้รับชมครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขับรถผ่านแถวอำเภอหัวไทรนะครับ แถวนี้บริเวณบ้านหน้าสะตนนะครับอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ครับก็ถ่ายบรรยากาศให้ได้รับชมนะครับ ตรงนี้ก็มีรีสอร์ทนะครับ สร้างใหม่สร้างเสร็จแล้วครับ ซ้ายมือนี่ก็เป็นครัวสาสิตรนะครับ อาหารซีฟู้ด ก็วันนี้แดดร้อนนิดหน่อยครับ แต่แดดก็ไม่ถึงกับจ้ามาก ไม่มีฝนนะครับ 2-3 วันตั้งแต่หลังปีใหม่นี้ก็ ฝนยังไม่ตกนะครับ ตอนนี้ก็บ้านก่อยาวแล้วครับ ก็แถวนี้ก็เป็นถนนเลียบชายทะเลนะครับ ถนนติดชายทะเล หรือชาวบ้านแถวนี้จะเรียกว่าถนนชายทะเลนะครับ ก็คนใต้จะเรียกกันว่าถนนชายเล วันนี้ก็รถไม่ค่อยเยอะนะครับ ขับรถพาดูบรรยากาศเรื่อยๆครับ ถ่ายบรรยากาศโดยสันติปากพนังครับ ช่อง YouTube สันติปากพนัง นี่ครับบรรยากาศข้างทางก็มีบ้านผู้คนบ้างครับ ซ้ายมือนี่ก็จะติดชายทะเลนะครับ ก็จะขับพาดูบรรยากาศเรื่อยๆไปจนถึงในตัวตลาดหัวไทรนะครับ หรือว่าในตัวเมืองอำเภอหัวไทร ตรงนี้ก็ถึงบ้านหน้าศาลนะครับ บ้านหน้าศาลอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช ข้างหน้านี้ก็จะเป็นสี่แยกบ้านหน้าศาลนะครับ เดี๋ยวก็จะเลี้ยวขวานะครับ เข้าไปในตัว อำเภอหัวไทร ในตัวตลาดหัวไทร เดี๋ยวติดไฟแดงแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับแยกบ้านหน้าศาล แล้วก็จะเลี้ยวขวานะครับ ไฟเขียวแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ครับในตัวเมืองหัวไทรรถก็จะเยอะนิดนึงครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็เยอะครับต้องขับระวังหน่อย นี่ครับตรงสะพานข้ามคลองนี้ก็ซ้ายมือนี่ทุกวันเสาร์นี่ก็จะมีตลาดริมคลองหัวไทรนะครับ คล้ายๆตลาด ย้อนยุคครับ ทุกวันเสาร์นะครับตอนเย็น ถึงค่ำ นี่ครับบรรยากาศอำเภอหัวไทรแถวตลาดหัวไทร ก็มีธนาคารอะไรครบนะครับ ธนาคาร ร้านสะดวกซื้อก็มีครับ แต่ว่ารถจะเยอะหน่อยครับในตัวอำเภอนี่ครับ ถ่ายทำโดยสันติปากพนังครับช่อง YouTube สันติปากพนังถ่ายบรรยากาศอำเภอหัวไทรได้รับชมกันครับ ซ้ายมือนี่ก็เป็นวัดหัวไทรนะครับ ขวามือนี่ก็เป็นบิ๊กซีมินิ โลตัสซุปเปอร์มาร์เก็ต โลตัสโกเฟส ถึงแยกวงเวียนแล้วครับนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นแยกวงเวียนนะครับ นี่ครับก็เป็นอำเภอเล็กๆแต่ สะดวกสบายครับถนนหนทาง ซ้ายมือข้างหน้านี่ก็เป็นปั๊มปตท.นะครับมีเซเว่นอะไรเรียบร้อยครับ นี่ครับตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้วครับ โอเคครับถ่ายบรรยากาศอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติ ปากพนังด้วยนะครับ สวัสดีครับ แดดร้อนมากครับ โอเคแค่นี้ก่อนครับ